วันนี้เมนูเด็ดครับหมึกน้ำดำครับ มาดูวัตถุดิบกันนะครับ มีปลาหมึกครับ น้ำตาลมะพร้าวครับ หอมแดงฮะ มีกระเทียมครับ มีพริกแดงจินดาฮะ แล้วก็มีพริกขี้หนูฮะ อันนี้ลูกโดดครับ มีผักชีครับ มีน้ำปลาฮะ มีซีอิ๊วขาว เรามาเริ่มจากผมจะบุบในส่วนของหอมแดงก่อนนะฮะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมครับ พริกแดงจินดานี่ก็ผ่ากลางครับ ให้มีรสเผ็ดแล้วก็สีสันนะฮะแค่นั้นเอง ตามด้วยผักชีครับ ไว้ตกแต่งหน้าฮะ สูตรใครก็สูตรมันนะครับ ตั้งน้ำตามด้วยหอมแล้วก็กระเทียมนะฮะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวครับ ละลายน้ำตาลมะพร้าวนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวครับ น้ำปลาครับ นี่ครับละลายน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็ให้กระเทียมกับหอมแดงเนี่ยส่งกลิ่นในส่วนของน้ำนะฮะ แล้วชิมรสชาติด้วยนะครับ รสชาตินี้ก็ออกหวานเค็มฮะ หวานนิดเค็มหน่อยๆนะฮะ แต่หวานนำนะครับ พอเริ่มส่งกลิ่นหอมใช่ไหมฮะ ก็ตามด้วยปลาหมึกนะครับ นี่ครับ คราวนี้เราก็คนนะฮะ คนให้ปลาหมึกสุกนะครับ ให้ทั่วถึงทั้งสองด้านนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ใส่น้ำเยอะนะฮะความอร่อยของหมึกน้ำดำก็คือ เน้นปลาหมึกต้องสดนะฮะ ถ้าปลาหมึกสดเนี่ยเนื้อจะหวานนะฮะแต่ว่าถ้าปลาหมึกไม่สดเนี่ยเขาจะแช่ในส่วนของน้ำเกลือมาก่อนจะทำให้เนื้อปลาหมึกเนี่ยค่อนข้างจะเค็มเล็กน้อยนะฮะ นี่ครับ คนผสมจนน้ำของหมึกออกมานะฮะแล้วก็รอจนกว่าเนื้อปลาหมึกจะสุกนะฮะ เริ่มดำแล้วครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ พอดูว่าสุกนะฮะตามด้วยลูกโดดครับ ไปทานแก้เลี่ยนนะครับแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ โรยด้วยผักชีนะครับ